สวัสดีครับผมสอง วันนี้เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน ผมมาจบวันที่สองแล้วมันคือเป็นตัวงานคือ เราจะไปนี่ได้รักฉันไหม เกียร์ได้ไปแล้วเอาไปก็ได้เอาไปนี่น่ารัก โอ้ยทำไงดีครับ ไอ้จอมเบะ จะตายได้ไหมวันเนี้ยอย่าฆ่าฉันเลยฉันขอร้องอย่า โอ้ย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 แหลกจังเลยโอ้ย ชอมเบะชอมเบะชอมเบะทำไมจะตีชอมเบะไม่ได้โอ้ยชอมเบะชอมเบะชอมเบะเจ็บปี ชอมเบะชอมเบะชอมเบะ ตายใช่ชอมเบะอ้า ตายซะ โอ้ย เย้ฆ่าชอมเบะได้แล้ว โอ้ย แหลกจริงๆ โอ้ใครตีอีกเนี่ยหรือว่า creeper มันระเบิดบ้านหรอ ไม่ต้องสนใจครับว่าเสียงอะไรนะ เดี๋ยวไปคิดได้เสียงระเบิดมาจากไหนดู เมื่อกี้มีเสียงระเบิด โอ้โหระเบิดจริง คิปปี้ ดักระเบิดตัวยงจริงๆเลยนะเนี่ยคิปปี้ไอ้คิปปี้ โอ้ทำไมมันแหลกอย่างนี้ โอ้ย ผมต้องรีบหาหมู่บ้านเลยมันก็อยู่ด้านหน้าดีว่ะ วิ่ง อะไรมันจะแหลกขนาดนี้เนี่ย ที่เปลี่ยนเป็นทางอื่นเป็นทางโทรศัพท์แทนแล้วนะเนี่ยมันยังแรงอีกเหรอ กระโดดตึ๊ก กระโดดตึ๊ก กระโดด ตึ๊ก อยู่หลักชิบหาย โอ้ยหลักชิบหาย วันนี้เยอะจะทางนี้ได้ผมมาทำรวจครั้งเดียวอะ มาสำรวจดูมันดีไหม โอ้ my god โคตรเด็ดแต่ก็ยังดีกว่าไหมครับในคอมนะ ที่ผมอ่านโทรศัพท์เนี่ย โอ้บางครั้งก็ลืมแต่ครั้งก็แหละมาเป็นชุด โอ้โหเรื่องเกี่ยวกับ ทองรองเท้า ที่เป็นของที่ไปเก็บมาจากหมู่บ้านเอพีไม่ใช่เหรอ ทองรองเท้าไม่โชคดีเว้ย ไม่รู้มันมีจากไหน แต่โชคค่อนข้างดี แต่ต้องมั่นใจว่าไม่มี creeper ทองรองเท้าเหรอต้องมี obsidian ตรงนะ แต่เราไม่รู้ที่อะไรชีนะโอ้ย ต้อง creeper แน่ๆโอ้ยไม่ใช่แล้วเอาบ้องเลย เอาบ้องเลย เดี๋ยวผมก็ไปเช่าบ้านนะครับ ขอเข้าหมู่บ้านช่วยข้าด้วยท่าน ABC เทพเจ้าช่วยข้าด้วยอะไรนะ ข้า อะไรจะข้าขนาดนี้ ขออยู่บ้านทำความสะอาดกันเด้อ โอ้โห skeleton อยู่หน้าบ้านเลย skeleton โหยาวยังน่าเถอะ เข้ามาเข้ามาเย้ skeleton เอ้ย ABC ได้อยู่ไหน วันแรกเลยทุกคนเลย ABC มากเลยแล้วครับ โอ้ skeleton เหรอ skeleton เอาดีเอาดี อยู่ใกล้กันแล้วจะฆ่าอะไร โอ้ยเจ็บชิบเป่ง โอ้แหลกโคตรวิ่ง หนีดีดีทางไหนเนี่ย เฮ้ยวิ่ง มองอีกรอบ รอบที่สอง เย่ โอ้โห skeleton อยู่นี่เลย ของ creeper รอบที่สาม ช่างบ้านดีๆเลยเขาเนี้ย ท่านผู้ชมช่างบ้านดีๆเลยเขาเนี้ย โอ้โหแหลกจริงๆ พอเช้าปุ๊บหายแหลกปั๊บเลยพวก creeper แน่ๆ เราเอาแน่แน่ ข้าพเจ้าฟาราฟาร์มใหญ่ อ้าว ABC ออกแล้ว เชกิต้ากูโดนใบเกี่ยวแล้ว สวัสดี หลังจากได้เพื่อนนายถูกความสูญเสียไหม ตัวใหญ่ อีเหี้ย ทำไมไม่โดนค่ะ เย่ ไฟไหม้แล้วโอ้ยไฟ จะดูไฟได้ด้วยไหมโอ้ตายเทพเจ้าบังเกิด เด็กกัน เฮ้ยเก็บของเก็บของเก็บของจากบ้าน ขอกันแล้วว่าซากหิน นายทำอะไรเยอะ โน่น คีเปอร์ นายชักชั่วร้าย โอ้โหมาเป็นฟาร์มเลย ช่อม เขาอยู่ไหนอะ ขอที่ตัวระเบิดอะ แล้ว โอ้ยทองทองทอง โอ้ลูกทองขาว โอ้ ดิน โอเคสร้างบ้านดินละเอ้าไม่เอาสร้างบ้านดินยังไงก็จะสร้าง ยังไงก็จะสร้าง มีไม้สองอัน จะทำอะไรได้นะ มีสร้างวิชาเยอะโอ้โหแล้วก็เดี๋ยว อ๋อ นี่แกอยากชอบเลยนะเนี่ย โอเค อันนี้ผมได้ตัวอย่างไปว่าละ เพราะว่าจะไม่ลิขสิทธิ์นะเนี่ยไอคลิปเนี่ยนี่มีคลิปก่อนแล้วว่า ก่อนเวลาไม่ได้ดูเลยได้กันเถิน คราวนี้จะสร้างบ้านที่สวยเลย ทางนี้ โอ้ เฮ้ยแหลก การสร้างบ้านได้ใช้แล้ว ตัวดิน ไปลูกก็ซ้อมไปเลยโอ้ย โอเค
เมื่อเด็กยุค 2015 ออกมานอกบ้าน ออกไปข้างนอกแต่ว่าผมกำลังออกไปข้างนอก กำลังจะเก็บ item แต่มันทัศกีไปด้วย ลงก่อนครับคุณผู้หญิงกระเป๋าตังค์ฉันมีแฟนแล้ว อะไรวะช่างแม่ง โอ้พระเจ้าไบอันผมไบอันมาพร้อมกับน้ำมะพร้าวผมถามเจ้าอีกหนึ่งทีตอนนี้อาการเขาเป็นไงบ้างเขาตายแล้ว และนี่คือความรู้สึกของการเดทในยุคนี้ เรียกว่า สนใจ
เออ
เฮ้ยว่าไง มีอะไรโม้ไหมตอนนี้กำลังรอสัมภาษณ์เลยนะจะมาและนี่คือความรู้สึกเมื่ออาจารย์แจกข้อสอบ
อื
final
ม
ไปไหนเนี่ย ออกตัวกับพื้นเฮ้ยนายมาช่วยตรงนี้หน่อยยูนิคอร์นเหรอใช่ต้องอยู่นี่สิ แม่งไม่ต้องเดินทางไปติดป้าย นี่
ทางไหนดี
เฮ้ยชาวตรงนี้ลดราคาไปดูกัน นี่มันหาเรื่องมากใช่ไหม เอาละออกเดินทาง เตรียมตัวออกเดินทางได้
เดี๋ยวรอให้ลุงก่อนทำแบบใช้
การขอความช่วยเหลือเมื่อคุณเบื่อแฟนแล้ว นานไปหน่อยนะเดี๋ยวปัจจุบันการใช้ชีวิตเร็วๆแป๊บครับตอนนี้ ลาก่อน
ชุดนักเลยเหรอ
ใจมากเลยพวกถ้าตอนฉันอะไรฉันจะท่องให้นายฟังก็ได้ GJ44571880K และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณเดินลงมาแล้วเจอเพื่อนพ่อแม่หรือว่าญาติ
มีโอกาสสูงมากที่ creeper จะมาฆ่า คนในนี้ โอ้โห skeleton ฉลาดชาติเจริญ
เฮ้ยจ้องหน้ามันเจ้าใช่ไหมมันหนักมากเลยด้วยเจอสี่ตีนสัตว์ไม่รอดแน่เพื่อน กูขอโทษ
โอ้ วันนี้ขอจบพักแค่นี้กันวันพรุ่งนี้จะมาสร้างบ้านครับ บ๊ายบาย
ก็ปล่อยแล้วนะ